9 เดือนกว่าเบลจะได้สิ่งนี้มา มันเป็นอะไรที่รอคอยแล้วก็มีค่ามากๆ ใช่จ้า เธอต้องท้องก่อนแล้วเธอถึงจะได้รับสิทธิ์นั้น รู้หรือเปล่าว่าสายสะดือตอนท้องเนี่ย มันสามารถเอามาดูแลตัวเองได้ด้วยนี้เบลจะมาดูแลตัวเองที่
วัน
Ganesh Wellness ค่ะ จะมาทำอะไรไปฟังกัน
นี้เรามาฉีดสเต็มเซลล์กันนะจ๊ะ จากที่เราเก็บสเต็มเซลล์ไปแล้วจากตอนที่คลอดนะคะ ก็คือสเต็มเซลล์ตัวเนี้ยเราจะเอามาดูแลตัวเอง เอามาดูแลร่างกายเวลาเรา ป่วย แล้ววันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทำให้ได้หลังจากการเก็บสเต็มเซลล์นั่นคือการเอามาปรุงหน้าช่วยเรื่องริ้วรอย ความกระจ่างใส คือช่วยทุกสิ่งอะมันเหมือนการย้อนวัยผิวให้กลับไปแบบเด็กอีกครั้งหนึ่ง
นั่นแหละค่ะวันนี้จะเอามาฉีดหน้าแต่ก่อนจะฉีดหน้าก็คือมาเช็คมวลกล้ามเนื้อร่างกายกันก่อนนอกจากวัดมวลกล้ามเนื้อร่างกายแล้วที่นี่ก็ยังแบบดีมากเป็นเครื่องสแกนร่างกายว่าตอนนี้ร่างกายของเราเป็นยังไงแข็งแรงไหมมีอะไรที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่าฉลาดมากๆเลยแอบกระซิบบอกก่อนว่าเป็นเครื่องที่มีแค่1
และ เป็น มัน
ใน 10ที่ของเมืองไทยเท่านั้นเองนอกเรื่องไปยาวเลยกลับมาทำหน้ากันก่อนที่จะมาทำหน้าเนี่ยคือเบลก็จะบอกคุณหมอว่าเบลจะใช้วันไหนคุณหมอจะได้เบิกสเต็มเซลล์สดๆมาทำให้ฉีดให้ถึงที่เลยค่ะและนี่ก็คือใบ
ก่อนดีกว่า
cer และหน้าตาสเต็มเซลล์ของเบลนี่ใสแบบนี้เลยมันมีค่าเบลว่านอกจากลูกแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันมีค่ามากสำหรับคนท้องนอกจากใช้เอามาดูแลผิวหน้าของเราได้แล้วยังเข้าไปดูแลเรื่องสุขภาพของเราและครอบครัวได้อีกด้วย
นอก
บอกเลยเรื่องการเก็บสเต็มเซลล์เนี่ยมัน pop up ขึ้นมาในสมองคือตั้งแต่แรกๆที่เบลท้องเลยว่าจะต้องทำให้ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ท้องอีกเพราะถ้าไม่ได้ทำเบลคงรู้สึกเสียดายไปตลอดชีวิตแน่นอน
ให้
ตอนนี้ก็ฉีดสเต็มเซลล์ผ่านมา1 เดือนแล้วค่ะเรามาดูผลลัพธ์กันว่าฉีดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนี่อันนี้ไม่ได้รองพื้นเลยนะคะริ้วรอยดีขึ้นมากหน้าอิ่มฟูสีจางลงรูขุมขนกระชับขึ้นที่สำคัญคือปลอดภัยสุดๆเพราะเป็นสเต็มเซลล์ที่มาจากตัวเองรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆตัดสินใจเก็บสเต็มเซลล์เพื่อมาดูแลตัวเองและครอบครัว
เม็ด และ รู้ ที่ตัด